ด้วยนะครับ นะก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสเจอทุกคนนะครับในวันนี้คนเยอะมากๆนะครับแล้วก็ หลายๆครั้งที่ที่เจอคนเยอะๆอย่างนี้นะครับเราจะรู้สึกว่ามีความสุขนะครับมีโอกาสได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ เป็นไรครับ ด้านนี้ว่าไงฮะ ยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ คือผมไม่อยากจะเดินเข้าไปใกล้มากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำให้ทุกท่านติดหวัดนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เชื้อโรคมาอยู่บนนี้แทนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงนี้อีกแล้วก็ปล่อยเข้าไปแล้วกัน <laughs> นะครับไม่เป็นไรนะครับโอเค เพลง ยอมเป็นหวัด ผมรู้แล้วครับว่าเหตุผลที่ไข้หวัด สองพันเก้า เนี่ย ระบาดก็เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอย่างนี้นะฮะคือทุกคนไม่ ไม่กลัวไม่กลัวนะฮะจริงๆแล้วมันต้องกลัวนะครับมันต้องรู้สึกว่าอ่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนนะครับขนาดรุจเป็นคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะ ไม่ใช่ฉีดยาบ้านะครับ ไม่ใช่คือคือไม่ได้ฉีดวัคซีนกันสุนัขบ้าอะไรไม่ใช่นะครับคืออันนั้นอันนั้นกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ไปฉีดการไข้หวัดมาแล้วก็ยังมีโอกาสเป็นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอยากฝากไว้นะครับว่า อย่า ชะล่าใจนะครับเรามีโอกาสติดได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากจะรู้มากเลยว่าวันนี้ Made in Thailand เนี่ยมีสินค้าชิ้นนี้หรือเปล่า มีป่ะมีป่ะมีมีมีป่ะมีป่ะ ผมรู้สึกว่าสินค้าชิ้นนี้ตอนนี้น่าจะขายดีมาก นะแล้วน่าจะเป็นของอินเทรนด์ที่สุดในในปัจจุบันนะครับมากกว่าพวกกระเป๋าถืออะไรอีกเลยผมว่าเพราะว่า เดี๋ยวนี้เห็นนะฮะนอกจากที่ปิดปากแล้วนะครับยังมีเป็นรูปด้วย ใช่ไหมเป็นรูปวาดนะรูปยิ้มบ้างรูปหน้าบูดบ้างรูปเขี้ยวบ้างนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่มีนะครับ มีมีมีขายแน่ปะ แน่หรือเปล่าครับ นี่นี่มั่วปะ เขาพูดถึง หน้ากากครอบปากนะครับ ไม่ได้พูดถึงอ่า อ่า Peppermint Field ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงบ้างแล้วกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมมาทอล์กโชว์นะครับ โอเคนะครับเพลงต่อไปนะครับชื่อเพลงชื่อว่าปล่อยตัวปล่อยใจนะครับเพลงนี้จะร้องยากนิดนึงเพราะงั้นคงต้องให้ทุกคนช่วยร้องนะครับผมว่าทุกคนคงเคยฟังเคยฟังไหมครับข้างหน้าเคยฟังป่ะ อ่ะขอดังๆขอดังๆเลยนะ อย่าให้แพ้เขาอย่าให้แพ้เขาอายุน้อยกว่า อีกก้าวเดียวจริงๆเราจะล้ำเส้นของคำว่าเพียงแค่อีกนิดก็เลยอย่าเลยนะเธอมันคงไม่ดี แค่มาพบมาเจอ เราต่างรู้เรามีคนของเรา แต่พวกเขา ไม่เคยรู้เลย ว่าเรากำลังรักกัน เรากอดกันแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปก็รู้เดียวเท่านั้น กลัวจะหยุดใจ ไว้ไม่อยู่ปล่อยตัวปล่อยใจไว้อย่างนี้แอบเขาอย่างนี้คงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่เขาจะเลือกจะสายจะเกินไปทำให้ใครเจ็บช้ำตัดอกตัดใจสักดีไหมลืมเรื่องเราไปจบตั้งแต่วันนี้ ต้องรับผิดชอบความจริงที่มี ยังมีคนอีกสองคนต้องทนปวดใจ มันก็ร้องได้อยู่นะ อ่ะ เรากำลังนอกใจคนที่รักเรามันนานเท่าไหร คนที่เขา จริงใจ ไม่เคยระแวงว่าเรากล้าทำ ทั้งที่ฉันก็อยากมีเธอไว้รักเธอมากเหลือเกินแต่ทางนี้ที่เราเลือกเดินไม่มีวันเดินได้จริง อยากฟังท่อนเนี้ย อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ กลัวจะหยุดใจ ไว้ไม่อยู่ปล่อยตัวปล่อยใจไว้อย่างนี้แอบเขาอย่างนี้คงไม่ดีเท่าไหร ก่อนที่เขาจะเลือกจะสายจะเกินไปทำให้ใครเจ็บช้ำตัดอกตัดใจจะดีไหมลืมเรื่องเราไปจบตั้งแต่วันนี้ ต้องรับผิดชอบความจริงที่มี ยังมีคนอีกสองคนต้องทนปวดใจ เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ร้องนะครับ ขอดังๆพร้อมกันหนึ่งรอบแล้วกันเนาะก่อนจบ อ่ะเดี๋ยวเดาให้ ปล่อยตัวปล่อยใจ ดังกว่านี้อีกได้ไหม ทำให้ใครเจ็บช้ำตัดอกตัดใจจะดีไหมลืมเรื่องราวไปจบตั้งแต่วันนี้ ต้องรับผิดชอบความจริงที่มี ยังมีคนอีกสองคนต้องทนปวดใจ ยังมีคนอีกสองคนต้องทนปวดใจ นะฮะ ไม่แพ้ไม่แพ้